สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูรถ YAMAHA Finn สีใหม่ล่าสุดนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ รุ่น ubs นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะฮะ รถรุ่นนี้เขาจะมีราคาค่าตัวเท่าไหร่ แล้วก็สเปคตัวเครื่องยนต์แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้ยังไงบ้าง เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I
นี่นะฮะรถที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะก็คือ YAMAHA Finn นะครับ หลังจากในคลิปก่อนผมทำตัวสีเทาไปให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับในรุ่น ubs นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมพามาดูสีน้ำเงินนะฮะน้ำเงินเทานะครับแต่ว่าในชื่อจริงๆเขาจะชื่อว่าสีน้ำเงินนะฮะ ในตัวสีเทาเองเนี่ยเขาก็จะมี สีของตัวรถที่เป็นสีเทานะฮะเป็นสีเทามันนะแล้วก็พวกชิ้นที่อยู่ด้านบังลมด้านหลังพวกนี้นะครับจะเป็นสีแดงเนาะเบาะรถสีแดงนะครับตัวหน้ากากด้านหลังนะฮะก็จะเป็นสีแดงนะครับแต่ว่าในรุ่นนี้นะฮะเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีเทาหมดเลย นะครับนี่ แล้วก็เป็นสีน้ำเงินเทาเนาะเรามาดูจากทางด้านหน้าก่อนนะฮะด้านหน้าไฟหน้าเหมือนเดิมนะฮะเป็นหลอดฮาโลเจน แล้วก็ชิ้นงานตรงนี้นะครับตรงหน้ากากก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะเป็นสีน้ำเงินด้านนะสีเดียวกันกับ X-Max สามร้อย ที่ผมใช้อยู่นะฮะ ถัดลงมานะครับตัวบังลมด้านหน้าตรงนี้นะฮะก็จะเป็นสีน้ำเงินด้านนะฮะ แล้วก็ลายสติกเกอร์นะครับก็จะเป็นสีเทาฟ้านะครับ สีสวยอยู่นะท่านผู้ชม ไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ติดที่บังลมนะครับยังเป็นหลอดไส้อยู่เช่นเดิมนะฮะแล้วก็รูน็อตสามรูตรงนี้นะฮะเอาไว้ยึดกับตะกร้าหน้านะครับถัดลงมานะฮะตรงปลายจมูกตรงนี้เนาะตรงที่ครอบแต่นะครับเห็นไหมแต่อยู่ด้านใน ในรุ่น ubs เองเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมนะฮะตัวบังโคลนเองนะครับจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถก็คือสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็จะมีสติกเกอร์คำว่า ubs นะครับ ubs ก็คือระบบเบรกนะฮะเดี๋ยวผมจะไปไล่ให้ฟังอีกทีนึงตอนอธิบายรายละเอียดของเบรกนะครับ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นโลโก้ YAMAHA นะฮะแล้วก็จะมีคำว่า เอฟ ไอ นะครับก็คือระบบหัวฉีดนั่นแหละนะฮะ แล้วก็มีคำว่า YAMAHA อยู่ตรงบังลม ตรงด้านในตรงนี้จะมีคำว่าฟินนะครับ แล้วก็ถัดมาชิ้นแฟริ่งด้านหลังนะครับก็จะเป็นคำว่าฟินนะฮะตรงนี้แล้วก็คำว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะฮะ Modern City นะครับ ตัวจริงสวยนะครับท่านผู้ชมสวยมากนะครับ แล้วก็ตัวเบาะก็จะเป็นสีเทานะฮะนี่ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายหลอด ไส้นะครับไฟท้ายจะเป็นสีแดงนะฮะไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะเป็นโคมใส แต่ว่าหลอดข้างในเป็นสีส้มนะครับนี่ สวยไหมสวยไหมล้อดำสปริงโช้คสีดำนะครับ ท่อสีดำนะฮะ เรามาไล่กันที่ระบบเบรกนะครับซึ่งเป็นระบบหลักที่ทำให้รถคันนี้มีความพิเศษแตกต่างจากฟินรุ่นอื่นๆนะครับ ตัวเบรกหน้านะฮะเบรกหน้าจะเป็นดิสหน้าเดียวนะครับตัวจานจะเป็นไซส์สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะฮะแล้วก็ตัวปั๊มเบรกเนี่ยจะเป็นปั๊มขนาดหนึ่งลูกสูบตัวปั๊มเองจะเป็นสีดำ นะครับเป็นปั๊มสีดำถัดขึ้นมาด้านบนนะครับก็จะเป็นปั๊มเบรก นะฮะเป็นปั๊มเบรกระบบน้ำมันนะครับแต่ว่าถ้าเราสังเกตดูเราจะเห็นก้านเบรกตรงนี้เห็นไหมมันจะมีสองขยักนะครับข้างบนกับข้างล่างไอ้ข้างล่างเนี่ยกลไกก็คือมันจะเป็นสลิงนะครับเห็นไหมสลิงดึงนะฮะสลิงเนี่ยมันเชื่อมต่อมายังที่ เบรกเท้านะครับนี่เห็นไหมสลิงตรงนี้นะครับพูดง่ายๆก็คือว่าเวลาเรากดเบรกหลังเบรกหน้าก็ทำงานด้วยมันก็จะอยู่ทั้งล้อหน้าและล้อหลังนั่นเองนะครับซึ่งระบบเบรกแบบนี้นะเป็นหนึ่งเดียวในรถแม่บ้านณตอนนี้ในเรื่องของล้อหน้านะฮะล้อหน้าก็จะเป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กห้าก้านนะครับสีดำนะฮะดำมันวงล้อหน้ามีขนาด สองจุดสี่ นิ้วนะครับส่วนยางที่ใช้นะฮะก็จะเป็นยางแม็กซีดไซส์แปดสิบทับเก้าสิบขอบสิบเจ็ดก็เป็นยางไซส์มาตรฐานของ YAMAHA เขาเนาะทีนี้เรามาดูที่ล้อหลังนะครับ ตัวล้อหลังเองเนี่ยก็จะเป็นวงล้อแม็กเช่นกันนะครับ ส่วนระบบเบรกหลังก็จะเป็นแบบดรัมเบรกนะฮะแต่ตัวดรัมเบรกเนี่ยเป็นดรัมขนาดใหญ่นะครับสังเกตเห็นไหมวงล้อหลังนะฮะ ล้อแม็กที่ใช้ก็จะเป็นล้อแม็กหน้ากว้าง หนึ่งจุดหก นิ้วเป็นแม็กห้าก้านในตัวก้านเองก็จะมีรูตรงนี้เพิ่มความสวยงามนะครับโช้คอัพหลังก็เป็นโช้คอัพคู่นะฮะสปริงหลังสีดำถ้าเรามาดูทางด้านฝั่งนี้นะฮะ ฝาครอบสเตอร์นะครับก็จะเป็นสีเทานะครับสีสวยนะท่านผู้ชม สีเทาสวิงอาร์มหลังสีเทาแต่ว่าสวิงอาร์มก็ยังเป็นแบบหางปลาธรรมดานะครับ ตัวเครื่องยนต์ก็เป็นสีเทาเช่นกันนะฮะคันเกียร์นะครับคันเกียร์เนี่ยฝั่งที่เข้าเกียร์เนี่ยก็จะเป็นยางหุ้มนะฮะสามารถเหยียบลงแล้วก็ใช้เท้างัดขึ้นได้เช่นกันนะครับส่วนตัวคันเกียร์เองก็จะมีไอ้โค้งๆตรงนี้มาให้เขาทำหน้าที่กันเท้าเราไม่ให้ถูกับแข้งเครื่องนะครับถัดมาที่ตัวขาตั้งนะครับขาตั้งเป็นขาตั้งสปริงธรรมดาไม่มีเซ็นเซอร์นะครับถ้าเราลืมเอาขาตั้งขึ้นนะครับเครื่องยนต์ก็จะไม่ดับนะฮะแล้วก็ในตัวของขาตั้งคู่เองนะครับก็ไม่มีระบบกลไกในการล็อกขาตั้งนะครับส่วนพักเท้านะฮะพักเท้าคนขับก็จะเป็นยางหุ้มนะครับพับไม่ได้นะฮะแต่ว่าจริงๆรถแม่บ้านเองเนี่ยก็จะมีแค่ตัวจูปิเตอร์เนาะที่มันพับพักเท้าได้นะฮะมาดูที่พักเท้าหลังนะครับพักเท้าหลังก็จะเป็นโครงเหล็กนะครับตรงนี้เนาะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นยางหุ้มนะครับนิ่มนะ อ่าแล้วก็แฟริ่งตรงนี้นะครับนี่เป็นสีดำด้านหุ้มนะครับสีดำด้านสวยอยู่นะท่านผู้ชมสวยอยู่นะทีนี้เรามาดูที่ด้านบนนะครับตัวเรือนไมล์นะฮะเรือนไมล์ก็จะเป็นเรือนไมล์แบบเข็มธรรมดาสามารถวัดความเร็วได้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตรงกลางนะครับก็วัดระยะทางรวมนะครับแล้วก็จะมีไฟเกียร์ว่างนะฮะ มีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวานะครับอันนี้ไฟสูงส่วนตัวนี้เป็นไฟโชว์เครื่องยนต์เข็มตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเข็มวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะถัดมาที่ประกับทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแตรนะครับประกับทางด้านขวามือนะครับก็จะมีสตาร์ทมือมาให้นะฮะส่วนสายคันเร่งนะฮะจะมีสายคันเร่งเส้นเดียวนะครับตัวกุญแจนะครับก็จะเป็นกุญแจเสียบแบบธรรมดานะครับดอกยาวๆแบบนี้นะฮะ แต่ว่าในตัวเบ้ากุญแจเองเนี่ยก็สามารถเปิดใต้เบาะที่ตรงนี้ได้เลยนะครับจริงๆฟินทุกรุ่นนะฮะจะสามารถเปิดเบาะที่ตัวรูกุญแจนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องดึงกุญแจออกมาเสียบแล้วก็ฟินทุกรุ่น จะมีสตาร์ทมือมาให้นะฮะแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็มี คันสตาร์ทเท้ามาให้เช่นกันนะครับถัดมาทางด้านซ้ายนะครับตัวช่องตรงนี้นะฮะจะเป็นช่องใส่ของนะครับสามารถใส่ของได้ลึกประมาณเนี่ยฮะหนึ่งฝ่ามือนะครับใส่โทรศัพท์มือถือได้นะฮะแต่ว่าในรุ่นฟินเองเนี่ยจะยังไม่มีระบบชาร์จไฟนะครับที่เป็น ดี ซี outlet หรือแม้แต่ตัวชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี ซี หรือ ยู เอส บี วัน นะครับถัดลงมาแล้วก็จะเห็นชิ้นงานตรงนี้เนาะก็เป็นสีเทานะครับเรามาดูที่ฝั่งด้านขวาของตัวรถกันบ้างนะครับฝั่งด้านขวาก็จะเป็นสีเทานะฮะ สวยงามนะครับคันสตาร์ทนี่ฟินเองเนี่ยเขาจะมีสตาร์ทมือมาให้ทุกรุ่นนะครับแต่เขาก็ใส่คันสตาร์ทเท้ามาให้นะฮะและตัวคันสตาร์ทเท้าเองเนี่ยเขาก็สามารถพับตรงนี้ได้นะครับซึ่งข้อดีก็คือมันจะทำให้พักเท้าเนี่ยมันแนบชิดเข้าไปกับตัวแฟริ่งนะครับเห็นไหม เวลาเราวางเท้าวางขาของเรา มันจะไม่ติดกับขาแล้วก็ในตัวพักเท้าเองนะครับก็จะเป็นยางนุ่มนะครับนี่เป็นยางนุ่มตรงนี้ก็จะมีกาดนะฮะกันเท้าเรามาโดนแข้งเครื่องนะครับส่วนตรงนี้นะครับกรองน้ำมันเครื่องอีกชั้นหนึ่งนะครับก็คือในฟินเองเนี่ยจะมีกรองสองชั้นนะก็คือมีกรองที่เป็นตะแกรงโลหะขนาดเล็กอยู่ใต้เครื่องนะครับแล้วก็ต้องเป็นกรองกระดาษตรงนี้นะครับกรองตรงนี้นะเราจะต้องเปลี่ยนสลับกันนะครับคือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกครั้งเนี่ยมันจะเปลี่ยนครั้งเว้นครั้งนะครับ ถัดมาก็คือตัวแป้นเบรกนะครับแป้นเบรกเองเนี่ยมันจะแตกต่างจากฟินรุ่นอื่นๆก็คือว่าเขาจะมีกลไกที่มีระบบสลิงดึงขึ้นไปยังตัวเบรกมือนะครับก็ทำให้ฟินรุ่นนี้มันมีข้อแตกต่างในตรงนี้นะครับถัดมาก็คือในเรื่องของท่อไอเสียนะครับแล้วก็ฝาครอบท่อไอเสีย ฝาครอบท่อไอเสียเองนี่เขาเติมสี เงินเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็มีโลโก้คำว่า YAMAHA ด้วยนะฮะ ในรุ่นก่อนหน้านี้ เขาจะเป็นสีดำนะครับจะมีสีเงินเฉพาะในตัว ยู บี เอส นะครับแต่ว่าในรุ่นฟินตัวใหม่สีใหม่เนี่ยเขาจะให้สีเงินมาทุกรุ่นนะครับขึ้นมาดูที่ตัวเบาะรถนะฮะตัวเบาะรถก็จะเป็นเบาะ ชิ้นเดียวนะครับแต่ว่าแยกผ้าเป็นสองชิ้นนะครับเพื่อเพิ่มมิติของตัวเบาะนะฮะผ้าของเบาะก็จะเป็นสีเทา นะครับตะเข็บสีขาวนะฮะพอเปิดใต้เบาะขึ้นมานะครับเราก็จะเห็นช่องเก็บของนะครับนี่ช่องเก็บของกว้างอยู่เหมือนกันนะครับขนาด เก้าจุดเจ็ด ลิตรแล้วก็ถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับซึ่งถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมีขนาดอยู่สี่ลิตรนะครับ ทีนี้เรามาไล่ในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์นะครับ YAMAHA Finn คันนี้นะฮะใช้เครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับก็คือขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี นะครับเป็นแบบ Single Overhead Camshaft นะครับก็คือมี camshaft หนึ่งตัวนะครับสองวาล์วนะฮะแล้วก็กระบอกสูบเป็นแบบเคลือบเซรามิกนะครับไม่ใช่ Dial Seal นะส่วนขนาดของลูกสูบนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิเมตรนะฮะแล้วก็ระยะชักอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้ามิลลิเมตรนะครับถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับสี่ลิตรเนาะอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดแปด กิโลเมตรต่อหนึ่งลิตรนะครับหนึ่งถังก็สามารถวิ่งได้ไกลถึงเกือบสามร้อยกิโลเมตรนะครับนี่ก็เป็นความดีงามของ YAMAHA Finn รุ่นนี้นะฮะ ส่วนในเรื่องของสีนะครับแล้วก็รุ่นนะครับในตัว Finn ubs เองเนี่ยเขาจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับส่วนสีเขาก็จะมีสีให้เลือกอยู่สองสีนะครับก็คือสีน้ำเงินเทาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะแล้วก็สีเทาแดงนะครับ แต่ว่าในฟินเองเนี่ยเขาจะมีรุ่นทั้งหมดอยู่สี่รุ่นนะครับรุ่นแรกเนี่ยก็จะเป็นรุ่นล้อซี่ลวดดรัมเบรกหน้าสตาร์ทมือนะฮะต่อมาก็จะเป็นรุ่นล้อซี่ลวดดิสเบรกหน้าสตาร์ทมือแล้วก็จะเป็นรุ่นล้อแม็กดิสเบรกหน้าสตาร์ทมือ และส่วนคันนี้จะเป็นรุ่นล้อแม็กดิสเบรกหน้าสตาร์ทมือแต่ระบบเบรกจะเป็นระบบเบรก ubs นะครับ ราคาค่าตัวก็ สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นแปดพัน ผมว่ามันไม่แพงเลยนะครับสำหรับมีล้อแม็กให้มีระบบเบรกที่เยี่ยมยอดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเครื่องยนต์นะครับฟินเนี่ยเครื่องยนต์เขาดีมากๆเลยนะเขาสามารถวิ่งที่ความเร็ว แปดสิบ เก้าสิบ ยืนพื้นได้แบบสบายๆโดยที่ไม่สั่นขึ้นเบาะไม่สั่นขึ้นแฮนด์แล้วก็ไม่สั่นที่พักเท้าด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับที่ให้รีวิวรถสวยๆในวันนี้นะครับก็คือบริษัทซุปเปอร์ลิสซิ่งอยู่ที่อำเภอพังโคนนะครับอยู่ตรงกันข้ามกันกับโรงพยาบาลพังโคนนะฮะอยู่ใกล้กันกับห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีนะครับติดกับถนนสกลอุดรธานีนะฮะ สำหรับใครสนใจก็สามารถมาดูตัวจริงได้ที่โชว์รูมนะครับหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกนะครับเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรเพจและลิงก์ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับก็ลองเข้ามาสอบถามทางเจ้าหน้าที่เขาได้นะฮะ ว่าเราจะผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่รวมถึงรถรุ่นอื่นๆด้วยนะครับที่นี่เองเขาสามารถส่งรถให้ถึงหน้าบ้านท่านผู้ชมได้เลยนะครับส่วนรายละเอียดก็ลองติดต่อกับเจ้าหน้าที่เขามาได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ